เดี๋ยวผมพี่แบงค์
ไปแล้วนะ ก็กราบสวัสดีคนดูหน้า YouTube ที่ดูย้อนหลังด้วยนะครับนะฝากกดติดตามไปด้วยนะครับนะแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะก็กด Subscribe อะไรนะแล้วก็กดถูกใจหน้า YouTube ให้ด้วยนะครับนะก็ เดี๋ยวขอเปิดหน้าเพจนิดนึงครับนะขอไลฟ์2ช่องทางวันนี้นะครับ ก็กราบสวัสดีคนดูหน้าเพจด้วยนะครับนะถ้าใครเข้ามาดูย้อนหลังก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับนะกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดทุกการไลฟ์สดนะเพราะวันหนึ่งผมไลฟ์2รอบนะก็จะไลฟ์ไม่ตรงเวลานะ ก็ในหน้า YouTube ครับก็เรา <coughs> จะไปวันนี้ครับนะช่วงบ่าย2คู่ นะครับนะ2คู่วันนี้ในช่วงบ่ายครับไปในศึก AFC Champions League ครับเป็นคู่ของ ขอไปเซปาฮันครับนะเปิดบ้านพบกับของอันอิติฮัดนะครับนะคู่นี้แข่ง5ทุ่มครับเรทราคาต่อไปทางทีมเยือนอันอิติฮัดนะครับส่วนคู่ที่2ครับนะในศึกเดียวกันเลยครับเป็นคู่ของอันนาเซอร์ครับพบกับ อิส ทิโลดูชานบีนะชื่อค่อนข้างที่อยากขอเรียกดูชานบีแล้วกันนะคู่นี้นะเรทราคาต่อไปทางเจ้าบ้านครับนะอันนาเซอร์ในราคา2ครึ่งควบ3นะครับ เราไปดูผลงานคู่แรกก่อนครับนะไปที่คู่แรกก่อนไปคู่ของเซปาฮันครับพบกับอันอิติฮัดนะครับผลงานทั้งคู่นะ ก็บอล คู่นี้ครับนะเคยเจอกันมา4ครั้งนะก็เป็นอันอิติฮัดชนะ2ครั้งแล้วก็ เซปาฮันเนาะก็เป็นผลงานของหลายปีแล้วนะเป็น2008กับ2016นะครับนะถือว่านานแล้วนะก็นี่ก็2000เท่าไหร่แล้วอะ เนาะเราไปดูผลงานปัจจุบันดีกว่าครับนะก็เซปาฮันครับเป็นลีกของอิหร่านนะก็ผลงานในเย่าเยือนนะเราผลงานล่าสุดใน5นัดครับของเซปาฮานครับผลงานใน5นัดที่ผ่านมาครับนะชนะ3ครั้งนะแล้วก็ล่าสุดนี้เสมอนะครับนะครั้งหนึ่งแล้วก็ในกระชับมิตรแพ้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะ 4-1 แล้วก็ในศึกของ AFC ครั้งนี้นะครับนะก็ไปเสมอกับอันกัวนะ 2-2 นะที่ผ่านมานะผลงานครับนะในลีกเนี่ยถือว่าทำไม่ดีเลยสำหรับ เซปาฮานเนี่ยนะใน5นัดไม่แพ้ใครเลยนะแล้วก็เสียประตูน้อยมากนะครับนะแต่มาเทียบกับในนี้ไม่ได้นะเป็นบอล ฟุตบอลนี่มันเทียบกันไม่ได้กับลีกนะบอลต่างชั้นมากเลยกับอิติฮัดเนี่ย อันอิติฮัดกับผลงานเนี่ยใน5นัดที่ผ่านมา ไม่แพ้ใครเลยครับใน5นัด นะครับไม่แพ้ใครเลยนำได้เจอทีมมาแล้วก็มีนักเตะชั้นนำทั้งนั้นเลยนักเตะดีๆทั้งนั้นเลยนะต่างกันมากนะต่างกันลิบลับต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับนะคู่นี้ฟันธงได้เลยนะ ขอดูราคานิดนึงก็อยู่รอบแบ่งกลุ่มอ๋อเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะสำหรับคู่นี้ครับนะก็อยู่ในกลุ่ม C นะครับนะอันนี้ท่านได้แข่งไปแล้วครับนะ1ครั้งนะแล้วก็เซปาฮันแข่งไปแล้ว1ครั้งขึ้นกัน อันนี้ครับแข่งไปแล้ว1ครั้งเนี่ยชนะ1ครั้งนะครับแล้วก็ได้มา3แต้มแล้วแล้วก็เซปาฮันเนี่ยครับแพ้เสมอครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็คู่นี้เนี่ยเหรียญราคาเปิดออกมาต่ออันอิติฮัดในราคาครึ่งลูกนะครับ บอลมันต่างชั้นกันมากเลยของ2คู่นี้นะคู่นี้นะฟันธงได้เลยว่า อันอิติฮัดนะแน่นอนเก็บ3แต้มไปแบบสบายๆได้เลยครับนะคู่นี้ฟันธงเลยครับว่าต่ออันอิติฮัดในราคาครึ่งลูกนะครับฟันธงได้เลยครับนะไม่ต้องดูอะไรให้มากมายครับคู่นี้นะมาบอลมันต่างชั้นนะครับนะบอลเนี่ยมันของ อะไรนะ สักครู่นะครับ คู่ที่2ครับ อานาเซอร์ครับพบกับดูชานบีนะคู่นี้เลยราคาต่อไปทางอานาเซอร์นับหน้าต่อแพงกว่าคู่แรกต่อในราคา2ครึ่งควบ3นะครับก็ดูผลงานคู่นี้นะครับนะผลงานของคู่นี้ครับนะเคยเจอกันไหมครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาทีสำหรับคู่นี้นะก็ผลงานของอานาเซอร์ครับในที่ผ่านมาเนี่ยใน5นัดเนี่ยเย่าเยือนเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาไม่แพ้ใครเลยครับนะก็ชนะหมดเลย5ครั้งครับนะชนะอันทายชนะโอฮุสมีนีนาแล้วก็ชนะอันอาลีเจด้าชนะเพอร์เซโปลิสแล้วก็ชนะอันลาเอ็ดตามผลงานของอานาเซอร์ในเย่าเยือนครับแล้วก็ในศึก AFC เนี่ยครับชนะเพอร์เซโปลิสด้วยนะในบ้านของเพอร์เซโปลิสนะครับแล้วก็ผลงานในบ้านนี้เล่นบ้านผลงานในบ้านครับแพ้แค่ครั้งเดียวเนาะแพ้ในลีกนำนะแพ้ลีกตัวเองแพ้อันทาวอน นะครับส่วนทีมเยือนเนี่ยนำนะบอลของ อะไรเนี่ย ดูชานบีครับนะชื่อเต็มว่าอิทธิโลดูชานบีขอเรียกดูชานบีแล้วกันนะผลงานที่ผ่านมาใน5นัดเนี่ยเย่าเยือนนะครับนะบอล ลีกนี้เป็นบอล ลีกทาจิสถานนะครับเป็นฟุตบอล โหต่างชั้นอีกคู่หนึ่งเลยนะมันคนละเกรดกันนะครับนะบอลคู่นี้นะแต่ว่าในลีกเขาก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดนะในลีกชนะค่อนข้างเยอะนะในลีกผลงานในลีกดูได้ดีเลยดูดีเลยนะครับนะผลงานในลีกไม่แพ้ใครเลยนะครับนะแล้วก็มาเล่น ในศึกนี้ผมว่า เหรียญราคาต่อมาในราคา2 ครึ่งควบ3นะครับนะอานาเซอร์ครับชนะได้อยู่แล้วคู่นี้นะคู่นี้ แล้วก็สูงต่ำน้ำหนักเปิดมาในราคา3ลูก ควบ3ลูกครึ่งนะครับนะ แต่ดูนิดนึง ไหนละ โอ้โหราคาพูนะครับนะจ่ายเจ้าบ้านจ่ายอยู่ที่1เท่านะแล้วก็จ่ายดูชานวีเนี่ยนะจ่ายอยู่ที่30เท่าเลยนะจ่ายหลายเท่าอ่ะนะลงทุน100เนี่ยก็ได้ 3,000 บาทเลยจ่ายเยอะมากนะคู่นี้เนี่ยบอลมันห่างชั้นกันมากนะห่างชั้นกันหลายชั้นเลยนะเป็นบอลที่เทียบไม่ได้เลยกับอานาเซอร์นัดหลังดูชานบีนะคู่นี้ขอฟันธงเลยแล้วกันนะครับนะไปต่ออันนาเซอร์ครับ ในราคา 2 ลูกครึ่งควบ3นะคู่นี้ฟันธงเลยครับนะ2คู่นี้ผมมั่นใจว่า 2 คู่นี้นะไม่ตายแน่นอนนะครับนะ2คู่นี้ฝากไว้เลยนะวันนี้อาจจะมาเร็วนะไม่ต้องอะไรมากนะบอลนี้ก็ได้คัดมาแล้วนะก็ได้ดูมาสักพักหนึ่งแล้วนะแล้วก็เข้าตามาก2คู่นี้นะคู่นี้ขอย้ำเลยครับนะต่ออันอิติฮัดในราคาครึ่งลูกแล้วก็ต่ออันนัสเซอร์ในราคา2ครึ่งควบ3นะบอลมันห่างชั้น นะไม่ต้องมาดูให้เสียเวลาเลยนะบอลห่างชั้นมาก2คู่นี้นะอ่ะก็สำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ